สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็พ้นจากประเทศออสเตรียแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เราเข้ามาอีกประเทศเล็กๆ นั่นก็คือ Liechtenstein นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกแบบไหนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นประเทศเล็กๆ ภูเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เรากำลังจะไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นเพื่อนๆเห็นไหม เป็นวังโบราณนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขียวมากประเทศนี้นะคะเพื่อนค่ะ เขียว ภูเขาเยอะนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องเจริญก็ออสเตรียเจริญนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ทางนี้ก็จะเงียบๆนิดนึงนะคะ ก็เขาเป็นประเทศเล็กๆนะคะ เป็นวังโบราณชื่อบาดุสนะคะเพื่อนๆค่ะ
Gehört dem König hier.
อ๋อ เขาบอกว่ายังมีกษัตริย์อยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เป็นประเทศเล็กๆนะคะ กำลังจะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ต้องผ่านประเทศนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆ นี่มีโบสถ์ด้านหน้าด้วยนะ งามมากเลย นะคะ จักรยานก็ขับอยู่ตรงหน้าเรานะคะ โอ้ย โบสถ์สวยงามมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะ Liechtenstein สวยงามค่ะ เราย้อนรถกลับหาที่จอดนะคะเพื่อนนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวอีกคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย